สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนคราฟของในเกม Minecraft กันนะครับผม
Two hours later.
เราจะมาทำขวานหิน แล้วก็ที่ขุดหินนะครับ อันดับแรกเราต้องไปขุดหินกันก่อนว่าไงเจ้าหมา ไอ้อันนี้ยังไม่มีชื่อให้หมาเลยนะครับ ช่วยตั้งให้หน่อย นี่เราขุดหินกันเลยสักสิบก้อน ยี่สิบก้อนก็ว่ากันไป เอาแค่หินนะครับ แล้วก็ไม้สิบอันก็ได้ นี่ขุดขุดหินซะก่อน ถ้าไม่มีไม้ก็ไปขุดไม้นะครับ ผมมีไม้แล้ว ผมขุดมาแล้ว ขุดหินซะก่อนนะครับ นี่ น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวถ้าอยากให้สอนคลิปอะไรอีก ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ อพอแล้ว เดี๋ยวไปคราฟกันเลยครับ ขี่ม้าไปดีกว่า ค่อยเร็ว อะไรอีก นี่มาถึงที่คราฟแล้วครับผม ไปที่โต๊ะคราฟเลย นี่นี่เรามีเตาผิงแล้วนี่นะ ใช้แค่หินเหรอ ไม่เป็นไร ไว้ อี พี หน้าเราจะคราฟดาบแล้วก็ขวานแล้วก็ที่ขุดเป็นสามอันนะครับผม นี่ได้มาแล้ว ครับ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม